ກາບສະບາຍດີ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຍິนดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง อ้น สุวันนะพน CHANNEL อยู่กับบ่าวอ้นเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ มื้อนี้กะอ้นก็จะมีเรื่องราวดีๆ เนาะ เกี่ยวกับไทยลาวเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็จะมาเบิ่งว่า เป็นหยังผู้หญิงลาวจึงมักคนไทย หรือว่าเว้าเป็นภาษาไทยก็คือ ทำไมผู้หญิงลาวจึงชอบผู้ชายไทย โอเคเนาะ บ่าวอ้นก็อยากฮู้คือกันว่า แม่ญิงส่วนใหญ่นี่ เขาคิดแบบใด แล้วก็มักผู้ชายไทยแบบใดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปนี้นำกันเนาะ เปิดใจสาวลาวเนาะทุกคนเนาะ กะคลิปต้นฉบับกะขอขอบใจช่องนุชมณีสาวลาวเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าสาวนุชเพิ่นมีความคิดแนวใด แล้วก็มักผู้ชายไทยแบบใดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ถ้าพร้อมแล้วกะไปเบิ่งนำกันเลย
สบายดี สวัสดีค่ะ นุชมณีสาวลาวเด้อ มื้อนี้เนาะ สาวนุชก็สิมา ยกตัวอย่างเนาะ ตอบคำถามพี่ๆ FC หลายคนที่ถามนุชเข้ามาว่า เป็นหยังสาวนุชคือตัดสินใจมาอยู่ประเทศไทยเนาะ แล้วกะเป็นหยังคือว่ามีแฟนเป็นคนไทยเนาะ ทั้งที่อยู่ลาวกะมีผู้บ่าวลาวกะหลายเนาะ เพราะว่าคำถามนี้กะหลายๆ คนกะถามสาวนุชเข้ามาเนาะ แล้วกะมีบางคอมเมนต์เนาะ ที่ว่าเขาเจ้าถามสาวนุชเข้ามาว่า เป็นหยังสาวลาวคือมักย้อง เวลาที่มีแฟนเป็นคนไทยแท้หั้นนะ มื้อนี้นุชกะยกตัวอย่างมาห้าเหตุผลเนาะ ที่สาวนุชอยากจะมาตอบ แล้วกะมื้อนี้กะมีเวลาหลาย ก็เลยสิมาตอบคำถามที่พี่ๆ FC เนาะ หลายๆ คนถามนุชเข้ามาเนาะ ก็คือเหตุผลที่หนึ่งเลยที่สาวนุชลมแฟนคนไทยเนาะ ตอนที่แรกกะยังบ่ทันได้แบบจริงใจจริงจังดอกทุกคน แต่ว่ากับคนเฮาอะ เวลาที่เจอกันเนาะ แล้วกะเฮาก็สิฮู้เนาะ ผู้ใดที่ว่าจริงใจกับเฮา แล้วกะฮับทุกอย่างที่เฮาเป็นได้เนาะ แล้วกะ
แม่นทุกคน
เขากะ
ข้อสำคัญเนาะ
แบบปฏิบัติกับเฮาแบบเสมอต้นเสมอปลายหั้นนะทุกคนเนาะ อย่างเช่นอ้ายเพิ่นนี่เนาะ ที่เป็นแฟนของนุชเนาะ ลาวก็เป็นคนไทยเนาะ แล้วกะลาวก็จีบหั้นแหละ เวลาที่เจอกันเนาะ มันบ่มีหลายคนดอกที่ว่า บางทีหั้นนะ หลายคนเนาะ เฮาก็เจอกันหลายรอบ แต่ก็บ่รู้สึกประทับใจซี้นะ แล้วบัดทีนี้เนาะ แต่เฉพาะกับเขาเนาะ กับอ้ายเพิ่นเนาะ ก็คือแบบเขาเฮ็ดทุกอย่าง แบบว่าให้เฮาฮู้ว่าเขาจริงใจนะ เขาบ่ได้รังเกียจเฮานะ เขาบ่ติว่าเฮาเป็นสาวบ้านนอก หรือว่าเฮาจะอยู่บ้านนอก แล้วก็มีพี่น้องหลาย แต่ว่าเวลาที่สาวนุชพาเมือบ้านเนาะ ลาวก็บ่ได้ติว่าคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ ลาวคือแบบลาวแบบฮับทุกอย่างแบบที่เฮาเป็นได้เนาะ แล้วเฮาก็บ่ต้องปรับตัวหยังหลาย เพราะว่านุชก็บ่ได้ปกปิดได้ว่าตัวเองเป็นคนจั่งใดมาแต่ไสซี้นะ เวลาที่สาวนุชพาลาวไปบ้านเนาะ ลาวก็โอเคกับสิ่งที่เฮาเป็น แล้วก็เคารพผู้ใหญ่เนาะทางบ้าน แล้วก็ลาวก็กล้าเปิดเผยเฮาว่าเฮาเป็นผู้นี้ผู้นี้นะ เป็นจั่งซี้จั่งซี้นะหั้นนะ
แม่นทุกคนแม่น
เวลาที่เมือบ้านเฮา ลาวก็บ่ติว่าจั่งซี้จั่งซั้น แล้วลาวก็บ่เป็นคนขี้อวดซี้นะ แล้วนุชก็มักลาวในตรงนี้เนาะ โดยมาเหตุผลที่สองเนาะที่สาวนุชมัก
เหตุผลที่สองทุกคน
แล้วก็ตัดสินใจมาอยู่ประเทศไทยเนาะ หนึ่งเลยก็คือภาษาไทยเนาะ แล้วก็ภาษาการปากเว้าของเพิ่นเนาะ เฮาก็สามารถเข้าใจได้ซี้นะเนาะ
ภาษาสำคัญทุกคน
แล้ว ก็เวลาตัวอักษรเนาะที่ว่าเป็นภาษาไทยเนาะ เฮาก็ค่อนข้างจะอ่านได้ แต่ว่าบางคำบางประโยคเนาะ เฮาก็อาจจะบ่เข้าใจแหน่ซี้นะ แต่ว่าเฮาก็ถามเพิ่น เพิ่นก็อธิบายให้เฮาเข้าใจได้ซี้นะเนาะ แล้วภาษาไทยนะก็เป็นภาษาที่ว่าเพราะเนาะ เวลาเฮาฟังแล้วก็รู้สึกแบบดีอะ แบบว่าเวลาเฮาอยู่บ้านเนาะ เฮาก็จะเบิ่งโทรทัศน์ทีวีเนาะ มันก็ค่อนข้างจะเข้าใจ เพราะว่าเฮาเบิ่งแต่น้อยหั้นนะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่สองที่สาวนุชมักเนาะ แล้วเวลาได้มาอยู่ประเทศไทยเนาะ แล้วก็มันก็เวลาเฮาเบิ่งทีวีเนาะ เฮาก็จะเห็นแบบข่าวนั่นแหน่นี่แหน่เนาะ แล้วก็ละครก็จะมีแบบดราม่าแด่นี่นู่นนั่นเนาะ เฮาก็รู้สึกย้านตอนที่แรกนะที่สาวนุชมาอยู่ไทยเนาะ สาวนุชก็ย้านคือกัน แต่ว่าพอได้มาเห็นตัวจริงเนาะ แล้วก็มาเบิ่งวิถีชีวิตของคนไทยเนาะ มันก็บ่ได้เป็นตาย้านคืออย่างที่เฮาคิดไว้ทุกคน มันก็คือกันกับประเทศลาวเฮานั่นแหละเนาะ ก็มีทั้งคนดีและคนบ่ดีเนาะ แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ มันสิดีบ่หั้นนะ สาวนุชก็เคยคิดคือกัน แต่ว่ามื้อหนึ่งเนาะ เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาอาศัยอยู่ประเทศไทย แล้วก็ตัดสินใจได้มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้หลายอย่างเนาะ ก็รู้สึกดีแล้วก็บ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่เราคิดไว้เนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนเพราะว่าเราได้มาอยู่เมืองไทยเนาะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าอยู่บ้านเราเนาะก็ยังบ่เคยได้เรียนรู้แบบนี้นะเวลามาอยู่หั้นนะเราก็รู้สึกแบบ เออดีเว้ยอันนี้ก็ได้เฮ็ดอันนี้ก็ได้เฮ็ดสินะสิ่งที่เรายังบ่เคยได้เฮ็ดสินะเราก็ได้เฮ็ดเนาะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สองที่สาวนุชมักแล้วก็รู้สึกประทับใจนะทุกคนที่ว่าเราได้มีโอกาสได้มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ ได้มีเรียนภาษาไทยหั้นนะทุกคนแล้วก็มาอาศัยใช้ชีวิตอยู่กับคนไทยเนาะมันก็ บ่ได้แตกต่างกับคนลาวหลายเลยเพราะว่าเนาะแฟนนุชก็เป็นคนอีสานเนาะมันก็คล้ายๆกับอยู่ลาวเราเลยเนาะเวลาที่เฮ็ดหยังก็ เพิ่นก็เข้าใจเราหั้นนะเวลาเราอธิบายเพิ่นก็เข้าใจเราก็เข้าใจเพิ่นเพิ่นก็เข้าใจเราซี้นะแค่นี้เราก็ โอเคแล้วกับชีวิตเนาะ เหตุผลที่3 เนาะที่สาวนุชประทับใจอยู่ประเทศไทยก็คือเรื่องอาหารการกินทุกคน
อ่ะที่สามทุกคน เหตุผลที่สาม อาหารเนาะทุกคน
อาหารการกินนี่ก็
อาหารการกิน
หลายอย่างก็คล้ายๆคืออยู่บ้านเราเลยเนาะ แฮ่งเป็นสถานที่ตลาดบ่ว่าจะเป็นตลาดเมืองอีสานเนาะก็ยังจะมีแบบตลาดของป่านะทุกคนก็จะคือกันกับอยู่ตลาดบ้านเราเลยซี้นะเพราะว่าเฮาอยู่พี้เนาะก็อยู่
คือกับอยู่เมืองลาว
ทั้งอยู่ในเมืองแหน่อยู่บ้านนอกแหน่มันก็มีหลายอย่างก็คือบ้านเรานั่นแหละมันก็มีหลายอย่างเนาะที่ว่ามีทั้งแตกต่างอยู่ลาวแล้วก็แตกต่างอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ว่าสิ่งที่นุชประทับใจก็คือ มีหลายแนวที่ว่าเป็นแบบแนวลาวๆเราหั้นนะเอออาหารการกินก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่า
อืม แม่น
เราเวลาเราไปอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะเราก็ต้องแบบกินอาหารนั้นๆให้มันได้เนาะนี่แหละ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่สาวนุชตัดสินใจมาอยู่ไทยเนาะก็คือเรื่องอาหารการกินทุกคนอาหารการกินนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะว่าตอนเช้าเราก็ต้องกินข้าวเนาะตอนสวยตอนแลงซี้นะมื้อหนึ่งก็ต้องมี3คาบแม่นบ่ล่ะทุกคน3 เวลาเนาะ
แม่น เช้าสวยแลง
ที่เราจะต้องกิน อันนี้ก็เป็นเหตุผล ที่สาวนุชมักเนาะ บ่ว่าเราจะกินอาหารไทยอาหารไทยเราก็กินได้อาหารลาวเราก็กินได้ซี้นะโดยเหตุผลที่4เนาะที่สาวนุชประทับใจก็เรื่อง
ที่สี่ทุกคน เหตุผลที่สี่
วัฒนธรรมของประเทศไทยนั่นเองเนาะบ่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแบบไทยๆหรือว่าแบบไทยอีสานเนาะมัน วัฒนธรรมแบบไทยอีสานเนาะมันก็คล้ายๆกับอันอยู่บ้านเฮาเลยได้ทุกคนเนาะแล้ววัฒนธรรมแบบไทยๆนี่มันก็มีหลายอย่างเนาะให้เฮาเบิ่งซี้นะบ่ว่าจะเป็นวัดงามๆหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอิหยังต่างๆซี้นะมันก็หลายเนาะแล้วนอกนั้นก็ยังมีโรงงานเนาะอุตสาหกรรมบ่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเนาะอยู่ในไทยมันก็มีหลายเพราะว่าพลเมืองของเขาเจ้าหั้นนะมีหลายกว่าประเทศลาวเราหลายเลยเนาะ
แม่นทุกคน
มันก็ค่อนข้างจะพัฒนาไวเนาะแล้วก็ มีหลายอย่างที่ว่าอยู่เมืองลาวเรายังบ่ทันมีซี้นะแล้วเราก็ได้มาอยู่ประเทศไทยก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่า เออเขาพัฒนาแบบ ไวแล้วก็มีหลายอย่างที่ว่าเจริญหลายเนาะแต่ว่าในเขตชนบทของประเทศไทยมันก็มีได้ทุกคนในแง่มุมอีกแบบหนึ่งเนาะมันก็มีก็คล้ายๆกับอยู่บ้านเรานั่นแหละก็มีทั้งคนรวยแล้วก็คนทุกข์ยากก็มีหลายเนาะ สิ่งที่คนลาวเรามักรีวิวเนาะก็คือถนนหนทางเนาะอยู่เมืองไทยเนาะแล้วก็บ่ว่าจะเป็นห้างร้าน สินค้าอิหยังต่างๆเนาะที่ว่าอยู่ใน เมืองเนาะมันก็หลายแม่นมันก็หลายอยู่แต่ว่า อีกแง่มุมหนึ่งอะมันอยู่บ้านนอกมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคนที่ว่ามันก็ ยังบ่ทันพัฒนาก็มี อันเขตชนบทของประเทศไทยมันก็มีคือกันกับอยู่ลาวเรานั่นแหละทุกคนแต่ว่าถนนหนทางเขามันก็ถนนใหญ่ถนนแคบมันก็หลายทุกคน นี่แหละ เรื่อง อาหารการกินเรื่องสินค้าเนาะแน่นอนแหละผู้ใดก็ได้มาอยู่ประเทศไทยก็หลงรักเนาะวัฒนธรรมไทยอาหารการกินของไทยเนาะแล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวของไทยเนาะผู้ใดก็มักเนาะเพราะว่ามีหลายสถานที่ท่องเที่ยวเนาะให้ไปบ่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็งามเด้ทุกคนนุชยอมรับอีหลีว่าเมืองไทยนี่เขาเจ้าพัฒนาไปไกลเนาะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเนาะ แล้วก็รู้สึกดีเวลาที่เราได้ไปเที่ยวไปผ่อนคลายเนาะแล้วก็ สิ่งหนึ่งเนาะที่คนลาวเพิ่นมัก มาอยู่ประเทศไทยก็คือบางคนเนาะมาเฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าโรงจักรโรงงานอยู่เมืองไทยนี่มันมีหลายเนาะแล้วก็เงินเดือน
แม่น เงินเดือน
ก็ค่อนข้างจะสูงกว่าที่ว่าอยู่ประเทศลาวของเรานี่แหละสาเหตุหนึ่งเนาะที่คนลาวตัดสินใจมาอยู่ไทย
สวัสดิการ
สาเหตุที่5เนาะที่สาวนุชประทับใจที่สุดเลยที่สาวนุชมาอยู่เมืองไทยเนาะก็คือเรื่องครอบครัวเนาะเพราะว่าเวลาที่สาวนุชมาอยู่กับ
ห้าสุดท้าย
แฟนเนาะ แล้วครอบครัวของเขาฮับเฮาได้เนาะ นี่แหละสิ่งที่เฮาประทับใจเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้รังเกียจว่าเฮาเป็นคนมาบ้านนอกมาแต่ไสเนาะ แล้วก็เป็นคนจั่งใด ครอบครัวทุกข์ยากบ่ หรือว่ามั่งมีซี้นะ เขาบ่ค่อยสนใจในจุดๆ นี้เนาะ ก็คือเขาว่าทำทุกอย่างของมื้อนี้ให้มันดีที่สุดก็พอแล้วเนาะ แล้วก็เขาก็ซัพพอร์ตเฮา ให้กำลังใจเฮาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดหั้นนะทุกคน เฮาก็เมือบ้านบ่ได้เนาะ เขาก็บอกว่าสู้ๆ นะ แล้วก็อันมื้อหนึ่งอะ มันก็ต้องได้เมือเนาะ เมือบ้านเฮาซี้นะ เขาก็ยังเข้าใจเฮาอยู่ว่าเฮามาอยู่ไกล แต่ว่าเฮาก็คิดฮอดบ้าน แล้วก็มื้อหนึ่งเฮาก็ต้องได้กลับแหละ เพราะว่าพ่อแม่ของสาวนุชเนาะ ก็คิดฮอดหลายแล้วเนาะ
โอเคเนาะ ตอนนี้บ่าวอ้นก็ได้เบิ่งคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน จบเรียบร้อยเนาะ ก็เป็นห้าเหตุผลของสาวลาวที่มักฮัก ชอบคนไทยเนาะทุกคนเนาะ ก็มีความจริงใจเนาะ วัฒนธรรม การดำรงชีวิต อาหารการกินเนาะ แล้วก็ฮับทุกอย่างที่อันเป็นลาวได้เนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ นั่นก็คือเหตุผลเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าเหตุผลของแต่ละคนก็อาจจะต่างกันนะทุกคนนะ แต่ว่าหลักๆ ของเพิ่นที่เว้ามาก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็มีครอบครัวอยู่ประเทศไทยเนาะ มีแฟนเป็นคนไทยเนาะทุกคนเนาะ แล้วหนุ่มๆ คนไทยเด้ มักสาวลาวอยู่บ่อนใดเนาะทุกคนเนาะ ลองคอมเมนต์บอกบ่าวอ้นเบิ่งเนาะ หรือว่าสนใจอยากมาຫຼິ້น อยากมาเที่ยวอยู่ประเทศลาวเนาะ ก็มาได้เนาะ แล้วก็ถ้าจะมีแฟนเป็นคนลาวนี่ ก็ลองมาซอกเบิ่งทุกคนเนาะ บ่ฮู้จะถูกใจหรือบ่ <laughs> โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวอ้นแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย